สตอเบอรี่ บูลเบอรี่ แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ปอจะพาทุกคนมากินอันนี้ เห็นไหมคะ สตอเบอรี่ บูลเบอรี่ แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ ปอเพิ่งซื้อมาสดๆเลย ดูสิ เพิ่งล้างเสร็จ ก็จะมากินกับเพื่อนๆนะคะ น่ากินไหม เดี๋ยวปอจะมาเริ่มกินเลยนะคะ นี่เลย บลูเบอร์รี่อร่อยมาก หวานมาก เดี๋ยวมาลองราสเบอร์รี่กันนะคะ หวาน หวาน ปอซื้อมากล่องเล็กๆ ราสเบอร์รี่ปอซื้อมา1ยูโร70เซนต์ ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ คิดก่อน
A few moments later.
กล่องเนี้ยประมาณเกือบ70บาทนะคะ กล่องเล็กๆ มีประมาณ20ชิ้น 25 ลูก แล้วกล่องเนี้ยปอซื้อมากล่องใหญ่ ตกอยู่ที่5ยูโร 5ยูโรก็ประมาณเกือบ200บาทนะคะ สตรอเบอรี่ก็ถือว่ากล่องเล็กๆ ก็ประมาณ100กว่าบาท 200กว่าบาท เดี๋ยวเรามากินสตรอเบอรี่กันดีกว่า ปอทำพริกเกลือมาด้วยค่ะ สำหรับสตรอเบอรี่ค่ะ พริกเกลือ แซ่บเด้อ มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง โห อร่อย สตรอเบอรี่กินจิ้มกับพริกเกลืออร่อยมาก เผ็ดเหมือนกันเด้อ แต่ราสเบอร์รี่อร่อยมาก อร่อยจริงๆ เดี๋ยวเนี่ยจะถึงหน้าร้อนเนี่ย ราสเบอร์รี่ก็จะขึ้นตามป่า แล้วก็มีแบล็คเบอร์รี่ก็จะขึ้นตามป่าด้วย บลูเบอร์รี่ก็มีแต่ไม่รู้ว่าบลูเบอร์รี่จะมีขึ้นให้เห็นไหม เพราะบลูเบอร์รี่ตามป่าหายากเหมือนกัน ปอคิดว่าที่เมืองไทยคงจะแพงแน่ๆ ไอตระกูลเบอร์รี่เนี่ย ขนาดที่เยอรมันยังแพงเลย วันนี้ปอยืนอยู่หน้าพวกเนี่ยตระกูลเบอร์รี่เนี่ยปอคิดว่า ปออยากกินสตรอเบอรี่วันนี้ปอคิดว่าสตรอเบอรี่อย่างเดียวมันจะพอเหรอปอก็เลยหันไปมองบลูเบอร์รี่ดู หยิบแล้วหยิบอีก เดินวนไปแล้ว3รอบนะคะ แพงก็คิดว่า เอาว่ากินคราวหน้าก็ได้ ที่ไหนได้ก็วนกลับมาซื้ออีกแล้วก็หยิบราสเบอร์รี่ไปด้วยกล่องหนึ่ง ราคาเนี่ยมันก็ถือว่าแพงมากนะคะ เพราะว่า มันได้น้อยเดียวมันไม่ได้เยอะ โลนึงก็ประมาณโอ้ โลละประมาณ20ยูโรอะ ลูกนี้เปรี้ยว
Oh no!
จิ้มกับพริกเกลือ จิ้มกับพริกเกลือแล้วก็แซ่บเด้อ ทุกคนก็ต้องจะถามว่านี่มันคือดอกอะไร หอมมาก ปอเด็ดมาจากบ้านปอ มันจะมีต้นอยู่หน้าบ้าน ปอไม่รู้ภาษาไทยเป็นดอกอะไร แต่ดอกหอมจริงๆ เอามาใส่แจกัน ตั้งหน้าโทรทัศน์จ้ะ
จะหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวอีก2เดือนปอจะพาทุกคนไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน โอ้กินแค่นี้ก็อิ่มเด้อ ไม่ต้องง้อข้าวเย็นแล้ววันนี้ เดี๋ยวขอลูกสตรอเบอรี่ลูกสุดท้าย ก็จะไม่กินแล้วสตรอเบอรี่ เพราะอิ่มแล้ว เสียดายพริกเกลือเฉยๆ ดูดิ เนื้อ แดงแจ๋เลยจ้ะ
คนถ้าทุกคนยังไม่เคยเห็นบลูเบอร์รี่เนื้อข้างในเป็นยังไง ข้างในจะออกเป็นสีเขียวๆอ่อนๆนะคะ กินเพลินจริงๆค่ะ เห็นไหมเนี่ยลูกนี้มันช้ำไม่กิน
หมดแล้วเหลือแต่สตรอเบอรี่นะคะ แต่สตรอเบอรี่วันนี้ปอคง กินไม่ไหว เพราะอิ่มแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชอบคลิปของโอปอไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ปอได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาดูคลิปของปอเสียสละเวลาดูคลิปของโอปอนะคะ เดี๋ยววันนี้ปอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยังเหลือตั้งเยอะเลย ไว้กินพรุ่งนี้ค่ะ